สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ChewyDress กันนะคะ เย้ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ วันนี้ชาวี่จะมาเล่าคดีลับจากความทรงจำ ใช่ อันนี้คือชาวี่ขอบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นเรื่องเล่าจากความทรงจำขอให้ผู้ชมทุกท่านฟัง โดยใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังเพื่อความบันเทิงเพลิดเพลินคิดซะว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังกันนะคะ เอาล่ะค่ะ เริ่มจาก EP ที่ 1 ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าคดีที่ถูกซ่อนในโรงหนัง เน่จริงๆก็เดี๋ยวขอเกริ่นก่อนเลยนะ โดยเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณเมื่อ 10 ปีก่อนสมัยนั้นแชวี่อายุประมาณ 11 ขวบเองใช่ 11-12 ประมาณนั้นแหละแชวี่ไม่แน่ใจนะเรื่องอายุ แต่พอจำได้ลางๆ โดยเหตุการณ์นี้เป็นครั้งแรกที่คุณพ่อแชวี่จังอ่ะมาทำงานบนโลกมนุษย์ใช่ไหมเป็นมนุษย์เงินเดือนแบบเป็น salary man อ่ะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เขาพาแชวี่จังไปห้างทุกคนเป็นห้างดังแห่งหนึ่งในประเทศไทยเนาะไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวเขาฟ้อง คือเรื่องมันมีอยู่ว่าในทุกครั้งที่คุณพ่อแชวี่เนี่ยหลังเลิกงานจะชอบพาแชวี่เนี่ยขึ้นไปชั้น 5 ไปกินแบบว่าอาหาร food court อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าที่บ้านแชวี่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีฐานะอะไรมากเนาะก็คือเหมือน food court สมัยนั้นก็ราคาถูกไม่แพง ก็ขึ้นไปใช้บริการกินข้าวตามปกติด้านบนก็จะมีลานกว้างแล้วตรงกลางก็จะมีรูปปั้นอพอลโลเนาะที่เป็นรูปปั้นหินอ่อนประดับประดาสวยงามรายล้อมด้วยแบบว่าแอ่งน้ำไหลมากมายใช่ก็คือเป็นสถานที่หนึ่งที่สวยมากเลยอยู่ชั้น 5 สมัยนั้นนะไม่มีแอร์นะทุกคนเป็นแบบว่าเป็นพัดลมอย่างเงี้ยเป็นอาคารตึกพาณิชย์5ชั้นใช่ โดยแบบว่าห้างเนี้ยมันเป็นห้างดังแถวฝั่งธน โดยเฉพาะเนี่ยตอนคุณพ่อพี่แชวี่เลิกงานตอน 5 โมงเย็นก็จะพาแชวี่ไปกินที่ food court ชั้น 5 นี้ทุกครั้งแล้วก็กลับบ้านก็ไม่มีอะไร โดยวันนั้นที่แปลกไปทุกคนคือแบบว่าในวันนั้นนะมันเหมือนจะเป็นวันที่ปกติแต่ไม่ปกติคืออะไรรู้ไหมก็คือใน food court เนี่ยนอกจากรูปปั้นอพอลโลที่ตั้งอยู่ตระหง่านเป็นหินอ่อนแกะสลักสวยงามยืนงดงามอยู่นั้น อยู่ๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นค่ะทุกคน คืออยู่ๆอ่ะแชวี่ได้ยินเสียงผู้หญิงแบบกรี๊ดกรี๊ดดังลั่นแล้วก็วิ่งออกมาจากโรงหนังอ่ะแล้วคือเขาออกมาในสภาพที่แบบหวาดกลัวเหมือนคนไม่มีสติอ่ะกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดแล้วก็แบบว่าร้องไห้ทุกคนแล้ว คือลูกค้าทุกคนที่อยู่ใน food court รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตรงนั้นก็ตกอกตกใจรีบกรูเข้าไปมุงไปสอบถามผู้หญิงคนนั้นว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเป็นอะไรแบบว่าทำใจดีๆแบบว่าตั้งสติดีๆนะอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ช่างมันเถอะ แล้วก็ต่อก็คือเหมือนประมาณว่าให้ตั้งสติดีๆนะคะเกิดอะไรขึ้นเล่าให้ฟังหน่อยอะไรอย่างนี้ ก็เรื่องมีอยู่ว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าไปพบแบบว่าร่างปริศนาร่างหนึ่งขอใช้เป็นว่าร่างที่แบบว่าไม่มีลมหายใจนะทุกคนก็คืออยู่ในสภาพแบบ ห้อยคอต่องแต่งอยู่ในห้องน้ำน่าจะเป็นห้องที่4มั้งคือสมัยนั้นห้องน้ำโบราณมันก็จะเรียงกันเป็นห้องห้องเป็นบล็อกๆใช่ไหมทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าประตูแบบว่าไม่ใหญ่มากประตูก็เตี้ยๆอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย คือเหมือนประมาณว่าเขาก็ได้มีการแบบติดต่อเจ้าหน้าที่เนาะตำรวจมูลนิธิปอเต็กตึงอะไรมาแบบมารับศพเก็บศพเคลียร์อะไรอย่างเงี้ยโดยทางผู้หญิงคนนั้นเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ว่าเขาอ่ะก็คือเข้าไปดูหนังตามปกติแหละแต่ก่อนไปดูหนังอ่ะเขาก็แบบปวดฉี่นึกยังไงไม่รู้ไปเข้าห้องน้ำ แล้วพอเดินไปเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเขาเห็นแบบเหมือนมีเชือก เหมือนมีใครผูกเชือกอะไรสักอย่างในห้องน้ำเขาก็เลยแบบเอ๊ะแบบพี่พนักงานเขาลืมของอะไรบ้างแล้วคือพอเปิดไปเห็นร่างแบบ คือขอไหว้อนุญาตนะอันนี้ผิดถูกยังไงอย่าว่ากันนะ คือเป็นร่างแบบ เหมือนเป็นร่างแบบผู้หญิงท่านหนึ่งที่แบบ สิ้นลมหายใจห้อยต่องแต่งอยู่ในสภาพแบบว่าใส่ชุดยังไงไม่รู้แชวี่ไม่รู้หรอกแต่พอจำได้ลางๆคร่าวๆที่อันนี้สรุปจากที่คุณพ่อพี่แชวี่เล่าให้ฟังนะก็คือเหมือนโดยทางตำรวจเนี่ยก็ได้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นแบบว่าปมเหตุการณ์แบบว่าชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยโดยสถานที่เกิดเหตุก็คือเกิดบริเวณแบบว่าด้านในโรงแบบด้านในแบบว่าห้องน้ำบริเวณโรงหนังดังทางออกที่1หรือทางออกที่2เนี่ยแหละทุกคนใช่คือในโรงหนังเนี่ยมันจะมีทางแยกทุกคนก็คือแบบเป็นประตู1ประตู2ประตู3ประตู4ก็ว่าไปใช่ โดยเรื่องเนี้ยตอนแรกอะแชวี่อยากจะไปดูด้วยแต่คุณพ่อพี่แชวี่คือสั่งไว้ไงว่าแชวี่นั่งอยู่ตรงนี้นะกินข้าวเสร็จก็นั่งรอแบบว่าป้าป๋าตรงนี้นะลูกไม่ต้องไปไหนโอเคแชวี่ก็รอแล้วคุณพ่อเขาก็มาสรุปก็คือแบบตำรวจสันนิษฐานว่าน่าจะแบบเป็นการเสียชีวิตจากปมเรื่องชู้สาวใช่โดยสภาพร่างกายน่าจะสิ้นลมมาประมาณได้ 2-3 วันแล้วใช่ ก็แชวี่ก็แสดงความเสียใจกับบุคคลคนนั้นด้วยใช่แต่ทางคุณพ่อพี่แชวี่อ่ะด้วยความที่ว่าพ่อพี่แชวี่ดูหนังแบบสืบสวนเยอะเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นเพราะ พ่อพี่แชวี่เล่าให้ฟังว่าตอนที่ว่าเจ้าหน้าที่แบบขนร่างสิ้นลมออกมานั้นน่ะคือมันมีสภาพฟกช้ำมาทุกคนบริเวณแขนกับขาทั้งสองข้างก็คาดว่าอาจจะมีการทำร้ายร่างกายก่อนที่จะแบบว่า โดนจับห้อยต่องแต่งใช่ก็คิดว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมกันใช่แต่ว่า ก็ไม่เข้าใจนะคุณพ่อก็คุยกับแชวี่นะวันนั้นน่ะก็คุยว่าทำไมถึงแบบบอกว่าเป็นเรื่องชู้สาวก็ไม่รู้แล้วปรากฏว่าทางโรงหนังดังกับห้างทางโรงหนังดังอ่ะตอนแรกเขาขอร้องให้ทางห้างดังแบบอย่าปล่อยข่าวนี้ออกไปเพราะเขากลัวว่าจะกระทบต่อกิจการของเขาที่ทำให้เสียหายใช่ไหมกลัวจะแบบว่า ไม่มีลูกค้ามาแบบรับชม หนังเขาอะไรอย่างเงี้ยกลัวเสียหาย ก็เลยได้ทำการร่วมมือกับทางห้างดังโดยการจ่ายใต้โต๊ะปิดข่าวทุกคนใช่ก็คือ แบบว่าไม่ให้ลูกค้ารู้ว่ามีแบบว่ามีคนแบบว่าสิ้นลมหายใจในห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้ววันถัดมาเขาก็ คือก่อนวันถัดมาทุกคนเขาก็ทำความสะอาดแล้วก็เปิดให้บริการตามปกติเลยทุกคนแต่หลังจากวันนั้นมันก็มีเหตุการณ์แปลกๆมีลูกค้าแบบ มาทักมาคุยว่าเห็นมีแบบมีคนอยู่ในห้องน้ำทั้งๆที่แบบไม่มีคนอยู่อย่างเงี้ย แล้วแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันเริ่มบ่อยขึ้นบ่อยขึ้นจนทางเจ้าของโรงหนังชื่อดังเนี่ยต้องทำบุญเลยทุกคนทำบุญโรงหนังกันเลยทีเดียวใช่มันโหดมากแต่ยังไม่โหดเท่าเคสที่2ทุกคนคือว่า โดยเคสเนี้ยมันเกิดเหตุแบบในเวลาไล่เลี่ยกันนะก็คือหลังผ่านไปประมาณ1อาทิตย์ทุกคนโดยจะบรรยายให้ฟังนะโรงหนังดังในตอนนั้นยังไม่เหมือนในยุคปัจจุบันนะก็คือตอนนั้นเนี่ยด้านล่างอ่ะมันจะเป็นช่องตั๋วเล็กๆๆๆแล้วก็มีประตูบานเลื่อนอ่ะอันเล็กๆเอาไว้แบบจำหน่ายตั๋วเนาะแล้วก็มีพนักงานอยู่ในนั้นประมาณแค่4ช่องเองมั้งใช่ แล้วด้านบนก็จะเป็นตุ๊กตาหุ่นขี้ผึ้งก็เป็นแบบว่าเป็นการโปรโมทหนังดังโดยน่าจะเป็นหนังบูมั้งถ้าแชวี่จำไม่ผิดอ่ะ รู้สึกคุณพ่อก็พาแชวี่ไปกินข้าวที่นั่นเหมือนเดิมแหละ ก็คิดว่าหลังจากจบเรื่องนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วแต่ปรากฏมีเรื่องที่พีคกว่าทุกคนคือว่าในระหว่างนั้นน่ะคือทางตำรวจก็ไม่ได้ปิดคดีทีเดียวนะก็มีการแบบว่าสอบสวนนู่นนี่นั่นแล้วอยู่มันแจ็คพอตแตกเว้ยก็คือ มันเป็น ขอเรียกเป็นเหตุการณ์สยองสำหรับแชวี่นะก็คือมีการพบศพ ผู้ชายนิรนามปลอมตัวเป็นหุ่นขี้ผึ้งที่ใส่ในชุดแบบว่า นักบิดอะที่แชวี่จำได้นะก็คือแบบว่า ขออนุญาตนะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะอันนี้บอกไว้ก่อนใช่ก็คือ บอกทางแบบ เจ้าของเรื่องหรืออะไรที่แชวี่รู้สึกและอยากบอกเล่าเนาะ คือเป็น แบบ เป็น ผู้ชายที่แบบ ไม่มีลมหายใจโดยแบบมีร่องรอยการตัดศีรษะโอเค แล้วก็มีการประกอบโดยขี้ผึ้ง เชื่อมระหว่างร่างกายกับหัวด้วยขี้ผึ้งแล้วก็มีการแต่งองค์ทรงเครื่องใส่หมวกกันน็อก ใส่ถุงมือหนังแบบอารมณ์เหมือนนักบิดคล้ายๆบิ๊กไบค์ทุกคนแจ็คเก็ตหนังสีดำจำได้เลยแล้วก็กางเกงสีดำแบบเงาๆอ่ะน่าจะกางเกงหนังหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็รองเท้าบูทใช่ คืออันเนี้ยคุณพ่อพี่แชวี่ก็แบบว่าสั่งพี่แชวี่เหมือนเดิมอะ แชวี่จังแบบนั่งกินข้าวไปลูกไม่ต้องหันมานะอะไรอย่างเงี้ยแต่แชวี่ด้วยความเป็นเด็กดื้อไง <laughs> เด็กดื้อก็เลยแบบว่าแอบเหลือบมองนิดนึงว่าเกิดอะไรขึ้นสิ่งที่แชวี่เห็นคืออะไรรู้ไหมทุกคนคือแบบ พี่คือโดยแบบ คือคุณพ่อก็แบบว่าเล่าให้ฟัง แต่ว่ามีการพบศพ ของผู้ชายคนเนี้ยปลอมตัวเป็นหุ่นขี้ผึ้งอยู่ด้านบนหลังคาที่จำหน่ายตั๋วโดยเรื่องมันมาแดงตรงที่ว่าไอ้ไฟที่มันแบบเป็นสปอตไลท์ฉายตัวตุ๊กตาหุ่นขี้ผึ้งที่อยู่บนหลังคาพอเวลามันโดนจี้นานๆมันก็เป็นความร้อนใช่ไหมความร้อนเสร็จขี้ผึ้งละลายอ่ะขี้ผึ้งละลายเสร็จ อยู่ๆ หัวของตุ๊กตาเนี่ยได้หล่นกลิ้งลงมา ตกบนพื้นและทีเนี้ยมีพี่ผู้ชายคนนึงที่เขาแบบกำลังมาซื้อตั๋วจะดูหนังกับครอบครัวเขาไม่มีลูกมีภรรยาอะไรเงี้ย ก็เห็นว่าหัวตุ๊กตาตกเขาก็มีน้ำใจเนาะเขาก็หยิบไปแล้วก็กำลังจะเงยเหมือนจะดูว่าข้อต่อหุ่นแบบหักอะไรไหมจะเอาให้พี่พนักงานในขณะที่แบบ เพื่อนๆคิดดูนะคือหมวกกันน็อกมันคว่ำอยู่อ่ะก็เป็นรูปเนี้ยพอในขณะที่เขาเงยขึ้นมาเว้ยเขาเหมือนร้องแบบร้องตกใจมากเหมือนว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเขาช็อกแบบงงไปเลยอ่ะแล้วพี่พนักงานตั๋วหรือพนักงานอะไรก็รีบออกมาเลยแบบเจ้าหน้าที่ที่อยู่แถวนั้นก็ออกมามีอะไรครับเกิดอะไรขึ้นครับคุณลูกค้าอะไรเงี้ยก็บอกว่า พี่นี่มัน หุ่นจริงๆเหรอพี่ทำไมมันมีแบบ น้ำเลือดน้ำหนองด้วยอะไรเงี้ยเขาตกใจใหญ่แล้วก็แบบ เอาไปให้พี่พนักงานดูพี่พนักงานผู้หญิงเขาก็กรี๊ดแบบเฮ้ยไม่ใช่นี่มันหัวคนนี่อะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็หลังจากนั้นนะทางพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ได้พยายามขนย้าย ที่เป็นร่างหุ่นตัวนั้นแต่จริงๆไม่ใช่หุ่นมันคือร่างไร้วิญญาณของผู้ชายคนหนึ่งโดยที่พีคกว่าคือ ในร่างนั้นนะมีความเกี่ยวข้องกับ ร่างไร้วิญญาณของผู้หญิงคนแรกก็คือเหมือนเป็นปมด้านชู้สาวแหละโดยคาดว่าเวลาการเสียชีวิตอะทางฝ่าย เขาเรียกว่าไงอะถ้าคำนวณดีๆอะฝ่ายผู้หญิงอะไปก่อนแล้วก็ ฝ่ายผู้ชายน่าจะเป็นเวลาไล่เลี่ยกันโดยเขาคาดว่าผู้ก่อเหตุก็คือจะเป็นพนักงานที่แบบว่าทำงานในโรงหนังที่ในโรงหนังที่นั่นแหละใช่ใช่ โดยทางแบบว่าทางบริษัทแบบเจ้าของโรงหนังชื่อดังก็ได้ไล่พนักงานคนนั้นออกเนาะใช่แล้วก็พนักงานคนนั้นก็ได้ถูกจับกุมเข้าคุกไปใช่เรื่องมันก็เหมือนจะจบเรียบร้อยดีแต่มันเป็นเหตุการณ์ช็อกที่ทำให้ ลูกค้าที่ว่าอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นรับไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าห้างแบบ ไม่มีคนมาเดินแบบเป็นเดือนนะทุกคน ใช่แต่ว่าถามว่าปิดข่าวมิดไหมคือมันปิดไม่มิดเพราะว่าเหมือนข่าวนั้นนะเหมือนข่าวมันเล็ดลอดออกไปนิดนึงแล้วคือคนเขาก็ฮือฮามากเว้ยทุกคน ก็ตอนหลังทางเจ้าของห้างดังก็แบบว่า ทำการแบบยัดใต้โต๊ะเหมือนเดิมแล้วก็ปิดข่าวบอกว่าอย่าเผยแพร่เรื่องนี้ให้กับ สาธารณชนรู้นะอะไรอย่างเงี้ยมันกระทบผมนะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือแชวี่แบบถามว่ารู้ได้ไงคือรู้ตรงที่ว่าเพื่อนเพื่อนของคุณพ่อพี่แชวี่เคยทำงานให้กับบริษัทนี้มาก่อนเขาก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังใช่แล้วคือพ่อพี่แชวี่กับแชวี่ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยซึ่งแชวี่ไม่อยากอยู่เหตุการณ์นั้นหรอกทุกคนแต่มันเป็นแบบ มันเป็นคดีที่เหมือนจะยุติธรรมแต่ก็ไม่ยุติธรรมนะใช่ ก็แชวี่ก็ไม่เข้าใจเหตุผลของผู้ใหญ่หรอกแต่ว่าอันนี้คือเป็นเรื่องราวที่แชวี่แบบมาเล่าสู่กันฟังนะคะคิดซะว่าแบบเป็นเรื่องลี้ลับสยองขวัญหรืออะไรก็ได้ใช่ มันน่ากลัวไหมก็ สำหรับแชวี่ในวัยเด็กก็ถือว่าน่ากลัวนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบก็ กดไลค์ได้นะไม่ต้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามก็พอนะคะ เป็นกำลังใจให้แชวี่ด้วยนะบ๊ายบาย เย้ อย่าไปบอกใครนะ รู้กันแค่เรานะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ